รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเลนเดียวขอเลนเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do the Right Thing ครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเคยครับแทนธนารัตน์พัฒนศิรินะครับแต่วันนี้เราจะมามองมุมมองใหม่ผ่านวงล้อจักรยานกันโดยที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวงล้อจักรยานที่ค่อนข้างจะใหญ่และก็กว้างหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Fat Bike นั่นเองนะครับพวกจักรยานล้อโตเหล่านี้เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรมีมานานแค่ไหนแล้วแล้วก็จุดประสงค์ของมันเนี่ยมันใช้ในการออกทริปเหรอหรือว่าขี่เท่ๆหรือใช้งานได้จริงๆหรือมันใช้ยังไงกันตามแทนมาดูเลยครับวันนี้กับรายการ Do the Ride
ญี่ปุ่น เกาหลี เซี่ยงไฮ้ ต้องไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สีเบเยอร์คูลสีบ้านเย็นเน้นเซรามิก เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ท่านเข้ามาอยู่กับสองพี่น้องแห่ง We Love Fat Bike แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมชื่อเอกกิษณเลิกษ์อนุรักษ์ครับ
คุณเอกครับ
ชื่อรองกฤษณพงศ์อนุรักษ์ครับผม
คุณลองเป็นพี่แน่ๆเลยครับ
น้องครับ
พี่เอกพี่เอกพี่ลอง
ครับ
นะครับ We Love Fat Bike นี่คืออะไรครับ
We Love Fat Bike
ชื่อนี้มันคือชื่อร้านชื่อบ้านชื่อกลุ่มหรือมันคืออะไรฮะ
อ่าชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อร้าน
ชื่อร้าน
ชื่อในเพจ
ชื่อในเพจ
Instagram แล้วก็มีชื่อกลุ่ม
Instagram ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย รวมเป็นชื่อคำเดียวกัน
ใช้คำนี้อย่างเดียว โอ้ทำไมถึงใช้คำนี้ครับ We Love Fat Bike
We Love Fat Bike ก็คือพวกเราชอบจักรยานล้อโตเหมือนกัน
ครับ
ถามว่าทำไมต้องเป็น We Love Fat Bike เพราะว่าเรารักในสิ่งเดียวกัน
อืม
จึงทำให้เรามาเจอกัน
อ๋อ
กลายเป็น We Love Fat Bike
ครับใครรักเริ่มหลง Fat Bike กันก่อนกันครับเอกก่อนคุณเอกก่อนแล้วคุณลองตามมาได้ไงครับ
เอกก่อน อ่า
ก็ตามตามครับเพราะว่าชอบเหมือนกัน
อืม
ก็น่าจะน่าจะประมาณสัก
อืม กี่ปีฮะ
ห้าปีห้าห้าหกปีน่าน่าจะเป็นประมาณแรกๆนะแรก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 ๆของประเทศที่
ห้าปีที่แล้ว อ๋อ ที่ที่มี Fat Bike
ที่มี Fat Bike เพราะว่าอย่างตอนนี้สองคนก็เกือบยี่สิบคัน ของผมก็สิบกว่าคันของน้องก็อีกห้าคัน
อืม ครับ เอาไปทำบ้านอะไรเยอะแยะครับ
ทำบ้าแหละครับ ก็อารมณ์อารมณ์
<laughs>
แต่ละอารมณ์ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรามีทั้งสไตล์
ครับ
touring
ครับ
full sus เสือหมอบ
อืม
ก็มีทุกแนวเลย
Racing มี
racing
เอาไอ้ Fat Bike นี่มันมันคือไม่ใช่ประเภทเดียว
คือ อ่าจริงๆ
มันมีแบ่งออกมาอีกเหรอฮะ
จริงๆไม่ไม่จริงๆ Fat Bike เนี่ยมามันถูกออกแบบให้ปั่นได้ทุกสภาพถนน แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะเลือกการใช้งาน
อืม ครับ
เหมือนอย่างเสือหมอบเนี่ยเราขี่ทางเรียบ แต่ทีนี้มีพวกไซโคคอร์สเป็นทางขรุขระก็มีก็เลือกที่ยาง
ครับ
แต่ของของเราเนี่ยก็จะมีสไตล์ touring
ครับ
เป็น full sus ก็เข้าป่าไปเลย หรือจะเป็นทางเรียบเนี่ยก็เป็นแล้วแต่ก็คือปั่นสไตล์เดียวกับหมอบเลย
อืม ครับไอ้ที่การแบ่งแบบนี้นี่เขามีมาแต่แรกเดิมทีแล้วหรือเปล่าฮะหรือว่ามันค่อยๆมีทรงปรับปรับมาเรื่อย
จริงๆแล้วมันมีแยกตามหมวดหมู่อยู่แล้วแต่ทีนี้
ๆแล้ว
ตามหลักจริงๆแล้วเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีเยอะขนาดนี้แต่พอ
ครับ ครับ
full sus เนี่ยเพิ่งมานิยมเมื่อสักสองปีที่แล้ว
ครับอืมเริ่มตอนนั้นเมื่อห้าปีที่แล้วตอนเราปั่นไอ้ Fat Bike เนี่ยคือปั่นในกรุงเทพปั่น
ปั่นในกรุงเทพแล้วก็มีออกทริปบ้าง
ปั่นใน คนเขามองว่าไงบ้างครับตอนนั้น
สิ่งแรกคนเห็นต้องต้องนึกเลยเฮ้ยยางมันใหญ่ว่ะแล้ว มันปั่นได้ไหมแล้วมันหนักไหมคำถามที่เจอเป็นคำถามประจำแต่พอถ้าคนได้ได้ลองแล้วเนี่ยได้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 ลองปั่นจริงๆแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักอย่างที่คิด
อืม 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 อ่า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  ครับ อืม
แล้วมันตอบโจทย์ได้อย่างถามถามว่าทำไมรักแล้วชอบทำไมขี่แต่ส่วนมากจะขี่ในกรุงเทพเนื่องจากว่ามันตอบสนองในเรื่องของท่อหลุมมันผ่านอุปสรรคได้ดี
อืม อืมโอเคก็มาชอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสะสมมาเป็นแบบนี้คือเรียกว่าเป็นร้านได้ไหมฮะหรือว่าเรียกเป็น
ก็ได้ร้าน
เราขายอะไรยังไงบ้างอะ
เราก็ขายด้วยเราเราเราก็ขายด้วยเราก็จะมีสองแบรนด์ที่เราขายก็จะเป็น
อืม
Surly กับตัว เค เอส
ทำไมถึงเลือกสองแบรนด์นี้ครับ
อย่างแบรนด์แรกเนี่ย Surly Surly เขาเป็นเจ้า
ทัวริงไหม
จริงๆเขาพื้นฐานต้องต้องต้องเรียนก่อนอ่าจริงๆแล้ว
ครับ
Surly ถ้าจะดังเนี่ยดังเฉพาะล้อโตในเมืองนอก
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยที่มาดังมาดังสาย touring มากกว่า
อืมอืมอืม
หลังหลังหลังจากที่กระแสล้อโตมาเนี่ยคนก็ค่อยๆเริ่มรู้จัก Surly
ครับ
แต่ทำไม Surly เป็น ที่นิยมของในต่างประเทศเนื่องจากว่า Surly เนี่ยเขาเป็นเจ้าตำนานของล้อโตเขาเป็นเจ้าแรกของโลกที่ผลิตตัวล้อโตมา
อืม
อีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยจะเป็น เค เอส เค เอส ก็คือเขาจะเอาข้อดีของเสือหมอบอ่ะโทษนะเขาจะเอาข้อดีของเสือภูเขามาแล้วก็จะมีการคิดค้นองศาที่ดีแล้วก็ถึงมาเป็นตัว
ครับ ครับ
Fat Bike ณปัจจุบัน
อืมครับแล้วตอนที่เราเริ่มห้าปีที่แล้วจนนานแค่ไหนครับทำให้มันเริ่มเป็นกระแสเห็นว่ามันเริ่มเป็นกระแสในประเทศไทย นานไหมฮะเมื่อกี่ปีที่แล้วคนถึงมานิยมกัน
ผมว่าน่าน่าจะเป็นกระแสเมื่อสักสองปีที่แล้วเพราะตอนสมัยผมปั่นคนแรกแล้วก็น้องแล้วก็ชวนพี่อ่าสองคนแล้วก็ชวนชวนชวนพี่พี่ในกลุ่มมาปั่นด้วยกันเนี่ยก็ยังแทบจะไม่มีเลยหลังจากที่พอมาปั่นเรื่อยๆแล้ว
ครับ อ่า ครับ
บางคนเห็นก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ครับ
อ่ะแล้วก็เริ่มชอบ
ครับอืม
แล้วก็เริ่มศึกษา
แล้วก็มาที่กลุ่มตอนนี้มารวมตัวเป็นกลุ่มแล้วไม่ได้มีแค่สองคนพี่น้องละ
ใช่ครับ
รวมกลุ่มกันได้ยังไงครับแล้วก็มีสมาชิกเข้ามาอยู่ยังไงได้บ้างครับเนี่ย
ก็จากหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทวีคูณไปเรื่อยเพราะเพราะเพราะตอนนี้ทุกวันนี้ กลุ่มเนี่ยก็อาจจะติดตามทางหน้าเพจก็คือชื่อ We Love Fat Bike
ครับ
เราก็จะมีการปั่นทุกเสาร์ เพราะว่าอย่าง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 บางคนพี่ในกลุ่มบอกว่าเฮ้ยนี่ hardcore หรือเปล่าจัดทริปกันทุกเสาร์เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะไปอ่างเก็บน้ำบางพระปั่นจากกรุงเทพไปอัมพวาปั่นไปเข้าแท็กบ้างผมก็จะมี
อืม อืม
activity ก็คือปั่นทุกเสาร์แล้วถามว่าทำไมทุกวันนี้กลุ่มค่อนข้างจะแข็งแกร่งเนื่องเนื่องจากว่าเรา ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย อ่าในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อย่างเรื่องทริปเนี่ยก็จะมีเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกมาปั่นด้วยกัน
อืม ครับ
มันเหมือนเป็น activity ของเขาและทุกเสาร์เขาก็จะเหมือนได้ออกจากบ้านแล้วพาครอบครัวมาออกกำลังกายแล้วได้ใกล้ชิดครอบครัวด้วย
ครับ จุดประสงค์หลักเลยฮะของกลุ่มที่ตั้งขึ้นมา
จุดประสงค์หลักก็อย่างที่เรียนก็คือเรารักในสิ่งเดียวกันทำให้เรามาเจอกันแล้วเราก็มาออกกำลังกายมาขี่ด้วยกันความสนุกเป็นอารมณ์เดียวกันสัมผัส
ครับ
การปั่นเหมือนเหมือนกันเพราะเราไม่ต้องการความเร็วเราต้องการ
ครับ
slow life ไปเรื่อยๆดูข้างทางเสพของข้างทางมองโลกช้าลง
อืม อย่างเสาร์นี้ก็จะไปเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม
เรามีไปที่อยุธยา
อยุธยาก็
แต่ไม่ได้สตาร์ทจากนี่ไปใช่ไหมครับ
ไม่สตาร์ทจากเราจะยกล้อโตขึ้นรถไฟไปปั่นที่อยุธยา
เฮ้ยแล้วเดี๋ยว ขึ้นรถไฟนี่ขึ้นยังไงครับ เอาขึ้นไปเป็นสิ่งของยานพาหนะ หรือว่าเป็นโบกี้ยังไงฮะ
อ่าอันนี้จะเป็นโบกี้สำหรับรถรถจักรยานที่ทาง
อ่า
รถไฟเนี่ยเขาทำเฉพาะเป็นตู้โบกี้เลยเราก็จะยกขึ้นเอาล้อโตเนี่ยขึ้นรถไฟไปปั่นที่อยุธยากันก็คือทริปนี้ก็จะเป็นทริปล้อโตพาเพลินอยุธยาเมืองเก่า
ครับผม ครับผม อืม
อ่าแล้วก็จะมีคิดว่าน่าจะเป็นทริปแรกแล้วก็เป็นทริปที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตอนนี้ที่ที่มีล้อโตมารวมกัน
อ่า
น่าจะมีจำนวนคนขี่ล้อโตมันสี่สิบสอง
ครับ
คัน
ส่วนใหญ่นี่ผู้ชายป่ะฮะ
มีผู้หญิงด้วยมีเด็กด้วยตอนนี้ต่ำต่ำสุดของผมต่ำสุดของผมน่าจะอยู่ประมาณสิบสาม
ผู้หญิง
สิบสี่
สิบสามสิบสี่ก็ปั่น
แล้วก็ผู้หญิงตอนนี้ก็เพิ่มจากไม่มีเลยนะตอนแรกอยากให้แบบมีสีสันทุกวันนี้ก็มีสี่ห้าคน
ครับ ครับ อ๋อ เขามากับแฟนป่ะฮะ
ก็มากับแฟน
อ๋อ
มากับแฟนอย่างที่ผมบอกไงมาก็พ่อแม่ลูกมาเป็น activity เป็นครอบครัว
น่าสนใจครับผม
อื
ผมยังอยากได้นะผมอยากได้สาวๆที่อยากปั่นล้อโตมาปั่นกับผมได้นะผมจะดูแลอย่างดีเลย
ม ครับผม ถูกต้องเข้ามาที่เพจของเรา We Love Fat Bike แล้วเราจะได้ออกทริปด้วยกันทุกเสาร์
ขอบคุณครับ เยี่ยม
ว้าวงั้นผมถอยก่อนเลยหนึ่งคันวันนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะได้ไปปั่นทริปกัน
ครับ
ครับผม
นะครับสงวนสิทธิ์เฉพาะ Big Bike เอ่อไม่ใช่ Big Bike
ล้อโต
ล้อโต
Fat Bike
Fat Bike
ขอขอ ขอขออนุญาตเพราะเนื่องจากว่าทำไมสงวนเอ่อเพราะว่าบางทีเอาเสือหมอบเสือภูเขารอบขาของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยด้วยขนาดล้อเนี่ยพอพี่ปั่นไปแล้วเนี่ยพี่ปั่นด้วยความเร็วพี่จะไม่พี่จะไม่สนุกกับเรา
Fat Bike ครับ ครับ
อ่ะต้องขออนุญาตไปล้อโตอย่างเดียวครับ
ฝากหน่อยแล้วกันครับ ก่อนที่จะไปปั่นที่อยุธยากันฝากถึง
ครับ
Fat Bike ของเราหน่อยฮะ
ก็ใครที่ เห็นจักรยานล้อโตแล้วแล้วยังสงสัยว่ามันหนักไหมแล้วมันปั่นสนุกไหมอของเราเนี่ยเป็นร้านแล้วก็เป็นเพจแล้วก็เป็นกลุ่มยินดีให้มาทดลองปั่นนะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันหนักขนาดไหนหรือกำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่เนี่ยเรายินดีที่จะให้ข้อมูลตอบทุกคำถามเกี่ยวกับจักรยานล้อโตครับ
อ่า
ครับผมคุณรองครับ
ก็ยังไงฝากด้วยครับเพราะว่าเกิดจากความรักทุกคนที่ที่มาขี่ Fat Bike อยากให้มาลองให้มาให้มาสัมผัสดูว่ามันสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆครับผม
ครับผม วันนี้เดี๋ยวไปอยุธยากัน
ครับ
จะสนุกสนานขนาดไหนตาม
ครับผม
ติดตาม
มาเลยนะครับขอบคุณนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย สนับสนุนโดย หนึ่งร้อย plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
โปรดทราบ ท่านที่รอการโดยสาร ขบวนในชานชาลาที่แปดค่ะ
เช้านี้ได้มีการรวมตัวของคนรักจักรยานล้อโตกว่า สี่สิบ คันนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอยุธยา แต่ละคนก็มีการตกแต่งจักรยานที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่ต่างอะไรกับล้อเล็กเลยสักนิดเลยฮะหนึ่งวันของการปั่นจักรยานในอยุธยาวันนี้จะน่าสนุกขนาดไหน ตามพวกเขาขึ้นรถไฟไปกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอครับ ก็ปั่นอยู่ในกลุ่ม We Love Fat Bike ครับ ก็เข้ากลุ่มมาก็ประมาณตอนนี้ก็จะเข้าปีกว่าๆนะครับ อ่าประมาณก็เสน่ห์ของมันตามจริงแล้วก็คือ เกิดจาก อ่าจะไปหาจักรยานปั่นกันกับอ่าทางครอบครัว แต่เผอิญมาเจอตัวนี้ก็เลยปั่นแล้วก็รู้สึก หนึ่งเลยก็คือ มันไปได้ทุกทางจริงๆครับ มันนิ่มแล้วก็คนที่บอกว่า ปั่นเร็วได้ไหมหนักไหมหนึ่งเลยไม่หนัก สองเร็วไหมมันอยู่ขึ้นอยู่ที่แรงขาของคนนะครับ อย่างผมเองผมออกกำลังกายอยู่แล้วมันก็ เขาเรียกว่าสมรรถภาพของรถกับคนอ่ะมันต้อง balance กัน อย่างผมเองผมรู้สึกว่าผมชอบ ผมไป touring ได้ ผมชอบเที่ยว ชอบปั่นชอบถ่ายรูป สนุกเสน่ห์ของมันก็คือง่ายๆเลยก็คือหนึ่งมันไปได้ทุกทางจริงๆนะครับ เรื่องเรื่องล้อเรื่องเรื่องยางเรื่องลมยางอย่างเงี้ยที่จะชอบมีปัญหากับพวกนักปั่นที่เดี๋ยวออกออกต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะจะของเราอ่ะแทบไม่มีเลย แล้วก็หนึ่งก็คือได้เจอเพื่อน ทุกคนน่ารักใจแล้วก็มีวินัยกันเคารพกติกาในการปั่นกัน แล้วก็รักกัน ครั้งแรกเราไปกันมาแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้ไปไม่ได้มีโอกาสไปเพราะติดธุระครั้งนี้ครั้งที่สองมีโอกาสได้มาอะไรเงี้ยครับก็เลยมากัน จริงๆแล้วเราจะเราจะมีกิจกรรมเดือนนึงอ่ะจะมีแบบ เหมือน ซี เอส อาร์ หรือว่าเป็น activity อะครับประมาณใหญ่ๆประมาณหนึ่งครั้งต่อเดือน อันนี้ถือว่าใหญ่ในรอบของเดือนเดือนเดือนกุมภาอะไรเงี้ยครับ
แปดโมงกว่าก็มาถึงสถานีรถไฟอยุธยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณเอกกับคุณรองก็เริ่มที่จัดขบวนเตรียมพร้อมออกเดินทางกันแล้ว เห็นบอกว่ามีสถานที่ unseen ที่น้อยคนนักจะเคยเห็นในการมาอยุธยาด้วยแหละครับ เพราะว่าต้องแบกจักรยานเดินกันเข้าไป ไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์จะเป็นที่ไหนต้องตามกันไปให้ดีๆนะครับ วันนี้ล้อโตมาบุกอยุธยาแล้วครับ
ผมชื่อต้อครับผม
ครับผมเก่งครับ
โต้งครับ
เช้ามาเราเจอกันที่หัวลำโพงนั่งรถไฟกันมาครับเฮฮามีจับฉลากอะไรนิดหน่อย แล้วก็ลงมาสถานีรถไฟก็ทางพี่ตำรวจจักรยานของอยุธยาเขาก็มารับ แล้วก็นำทางเข้ามาพาไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ขับวนเข้ามาวัดพระศรีสรรเพชญ ไปเข้าพระราชวังเก่านะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ สนุกดีครับ
เอ่อหลังจากพักทานข้าวใช่ไหมครับ เอ่อจุดต่อไปก็คือเราคิดว่าเราจะไป หาวัด ที่เก่าๆในอยุธยาที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปเท่าไหร่เนี่ยเราจะร่วมใจกันเอ่อในกลุ่ม We Love Fat Bike นะฮะก็คือจะร่วมใจกันทำบุญ อ่าสองวัด นะฮะก็คือช่วงบ่ายที่เราจะทำกัน
ก็วันนี้ถือว่าประทับใจแล้วก็สนุกกับการปั่นถึงเวลาค่อนข้างจะกระชั้นชิด แต่เราเน้นเรื่องของความสนุก เราค่อยๆปั่นเราไปด้วยกัน อย่างการที่เรานั่งรถไฟมาได้คุยกันได้พบปะกันได้แลก ความคิดกัน แล้วก็ในทริปนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามีการยกหรือการช่วยเข็น หรือว่าการช่วยเราเรามีน้ำใจในการปั่น ถ้าวันนี้ก็ ผมให้เต็มร้อยเลย เพราะเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะหาเวลามายาก เราก็ ถือว่าเรา plan กันมา สองถึงสาม เดือน แล้วก็ทริปเนี้ยถือว่าประทับใจทุกอย่างโอเค ไม่มีอะไรพลาด แล้วก็ happy กันทุกคนเลย อนาคตของกลุ่มก็น่าจะมีจำนวนคนที่เข้ามาปั่นอย่างเหนียวแน่น Fat Bike ไม่ได้เป็นแค่กระแสหรือแฟชั่น เราปั่นด้วยความรักแล้วก็ความชอบ แล้วก็ อย่างคติของผมก็คือว่าพวกเรารักในสิ่งเดียวกัน จึงทำให้เรามาเจอกัน เลยเป็น We Love Fat Bike
อยุธยาในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในสายตาของใครๆนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปนั้นคือพาหนะในการท่องเที่ยวต่างหากครับ วันนี้จักรยานที่ได้ชื่อว่าล้อโตล้อใหญ่อย่าง Fat Bike มารวมกลุ่มกันปั่นจักรยานท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน และก็เป็นมิตรต่อคนที่ใช้ทาง ต่อสิ่งแวดล้อมที่อยู่ร่วมกันได้อย่างดีครับ ขนาดอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักนะครับ อยู่ที่ใจมากกว่าว่าจะเปิดรับกันได้แค่ไหน วันนี้คงต้องขอขอบคุณกลุ่ม We Love Fat Bike มาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ทางรายการมาร่วมทริปดี ๆ แบบนี้ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรรออยู่ห้ามพลาดนะครับ กับ Do the Right Thing สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ